ตอนกินนะแซ่บกินเสร็จแล้วก็เผ็ดแบบที่น่ะ <laughs> นี่ขนมปังล้างปาก ขนมปัง หวานนี่ส่วนมากเขาจะเอาไปกินเฮ็ดเป็นขนม ผ่าครึ่งแล้วก็ เอาครีมครีมปั่นตีครีม ให้มันให้มันเป็นฟอง ให้มันเป็นเหมือน วิปครีมนะพี่น้องแล้วก็ใส่แล้วก็เอาแยมใส่แซ่บ เมื่อวานซื้อไปสามลูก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 ละสิบคน สามลูกก็สามสิบ หนาว ในห้องนี่ ฮีเตอร์มันบ่ค่อยเฮ็ดงานนะ เดี๋ยวเฮ็ดงานเดี๋ยวบ่เฮ็ดงานฮีเตอร์ โอ้ย ฉีดวัคซีน จะเข้าหนาวอีนางฉีดทุกปีเนาะค่ะเนาะ ปีที่ปีที่แล้วก็ฉีด ปีที่แล้วฉีดแต่ว่า ตลอดทั้งปีอ่ะบ่สำบายบ่อยเพราะว่าอ่า ปีนี้ปีที่แล้ว ช่วง ช่วงปลายปลายปี อีนางเริ่มเฮ็ดงานหนักพี่น้องเริ่มเฮ็ดงานหลายทีแล่นหลายที ตื่นแต่ตีสี่บางทีน่ะพ่อใหญ่ขับรถไปส่งพ่อใหญ่ก็ต้องตื่นเด้ต้องตื่นแต่ตีสี่กันเพื่อที่จะขับรถไปส่งอีนาง ขับรถไปส่งอีนางชั่วโมงกว่าแล้วก็ขับรถกลับกลับมานอนต่อแล้ว บางทีเราก็หงุดหงิดนั่นแหละพี่น้องค่ะเพราะว่า คนวัยคนวัยเกษียณเนาะพี่น้อง เราบ่ได้เฮ็ดอิหยัง พ่อใหญ่เราจะมักนอนดึก แล้วก็ดื่มของเรานั่นล่ะ ดื่มนิดดื่มนิดๆหน่อยๆของเรา วัยวัยเกษียณแล้วเนาะพี่น้อง ก็เข้าใจเนาะว่า มันอ่าเบิดช่วงเฮ็ดงานแล้ว มันก็จะอยู่ในช่วงที่พักผ่อนดื่มอ่าหาความสุขให้เจ้าของจั่งซี้ พ่อใหญ่เพิ่นดื่มแทบทุกมื้อจ้ะดื่มแก้วสองแก้วตอนคืน สามทุ่มไปสองทุ่มสามทุ่มไปเนี่ยเราเริ่มดื่มละ แล้วก็นั่งดื่มไปนั่งเบิ่งหนังของเราไปพุ่นละเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองจนกว่าเราสินอน แล้วเราก็จะตื่นสายๆ อืมชีวิตประจำวันของเราเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วช่วงนั้นน่ะอีนางเริ่มเฮ็ดงานเริ่มเฮ็ดงานแล่นสามที แล่นสามทีถ้าปกติแล้วอีนางเฮ็ดงานโรงแรมนี่อีนางตื่นแล้วก็นั่งรถเมล์ไปเองแล้วก็ต่อรถไฟ ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงเอ้ยชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงแล้วแต่มื้อแล้วแล้วแต่จังหวะ เพราะว่า แต่ละมื้อจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่รถเมล์กับรถไฟมันสิแล่นบ่ตรงบ่บ่ตกเวลากัน สมมุติว่าจันทร์ถึงศุกร์รถเมล์เที่ยวแรกนี่มาบ้านมาบ้านอีนางนี่ประมาณ หกโมง จำบ่ได้แล้วหกโมงเท่าใดประมาณหกโมงสิบห้านี่ล่ะ ประมาณหกโมงสิบห้าเนาะค่ะรถรถเมล์เที่ยวแรก แต่พอมาวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยรถเมล์เที่ยวแรกมันก็จะไปเจ็ดโมงเลยจังซี้นะรอบหกโมงบ่มีแต่แบบประมาณนี้น่ะพี่น้องคะเนอะบ่ รถไฟคือกันค่ะ รถไฟอ่าระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับวันอ่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยรถไฟมันสิแล่นบ่บ่ตรง บ่ตรงเวลากัน เนาะค่ะเนาะ อีนางค่ะเนินว่าอีนางเฮ็ดงานโรงแรมที่เดียวเนี่ยอีนางจะเดินทางไปเองด้วยรถเมล์แล้วก็ไปต่อรถไฟซุมื้อขากลับก็นั่งรถไฟมาต่อรถเมล์ทุกมื้อแต่ว่าช่วงนั้นอีนางอ่าเฮ็ดงานโรงเรียนนำก็คืองานโรงเรียนจะต้องเข้าเช้าไปเฮ็ดงานเช้าจั่งซี้นะ เขาเขาบ่ได้บังคับให้เฮ็ดงานเช้าดอกแต่ว่าเราต้องมีงานต่อก็คืองานงานโรงเรียนอีนางอีนางรับจ็อบจั่งซี้นะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะรับจ็อบก็ไปเข้างานตั้งแต่ตีห้าบางทีน่ะเข้างานแต่ตีห้า ตีห้าแน่นอนว่ารถมันบ่มีด้วยความที่อยากเฮ็ดงานพี่น้องด้วยความที่อยากเฮ็ดงาน บอกให้พ่อใหญ่ไปส่งพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปส่งเดะพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปส่งอยู่ แต่บางทีเราก็หงุดหงิดของเราแหละแต่เราก็จ่มบ่ได้ <laughs> อีนางตื่นแต่ตีสี่พ่อใหญ่ก็ต้องตื่นแต่ตีสี่เพื่อที่จะไปส่งเนาะค่ะเนาะอีนางก็เตรียมคงเตรียมเตรียมข้าวเตรียมกาฟงกาแฟเสร็จเรียบร้อยพ่อใหญ่เพิ่นก็ขับรถไปส่ง สะขับไปถึงอ่าไปส่งอีนางเฮ็ดงานตีห้า พ่อใหญ่เพิ่นก็ขับรถกลับมาจนกว่าจะฮอดบ้านก็หกโมงกว่า เพราะว่าบ้าน บ้านอยู่ไกลเนาะจากบ้านไปเมือง Voss เข้าในเมือง Voss ตอนนั้นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงหนึ่ง นั่นล่ะ เป็นแบบนั้นอยู่อ่า หลายเดือนอยู่พี่น้องหลายเดือนอยู่เนาะค่ะเนาะจนแบบว่าพอร่างกายเนี่ยร่างกายอีนางแบบว่ามันมันเฮ็ดงานหนักมันบ่ได้ค่อยมันบ่ได้พักผ่อนจั่งซี้นะตื่นแต่เช้าแล้วก็นอนดึก บางมื้อนะตื่นแต่ตีสี่เข้าเฮ็ดงานน่ะตีห้า แล้วก็ไปต่องานอ่าร้านขายของชำร้านไทยร้านขายของชำร้านไทยปิดทุ่มหนึ่ง เลิกงานทุ่มหนึ่งบางทีนางจะต้องรอรถไฟถึงสองทุ่มก็มีพี่น้อง จนกว่าสิฮอดบ้านนี่สามทุ่มสี่ทุ่ม เออบางมื้อเป็นอย่างนั้นเลยเดะแล้วก็บ่อยด้วยช่วงนั้นน่ะจน เข้าปีใหม่ปีปี ปีนี้แหละ ปีนี้เฮ็ดงานจนถึงเดือนอัน เดือนอิหยังฮึ ยังจำบ่ได้แล้ว ถึงปีนี่แหละ ประมาณเดือนพฤษภาหรือเปล่าพฤษภาคม ประมาณนั้นเนาะค่ะเนาะประมาณเดือนพฤษภานั่นล่ะอีนางถึงอีนางก็มาซื้อบ้านอยู่นี่แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ Voss เนาะค่ะเนาะก็ย้ายมาอยู่นี่ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บ่สำบายบ่อยเพราะว่าร่างกายเราบ่ค่อยได้พักผ่อนพี่น้อง ถึงแม้ว่าเราสิบ่ได้เฮ็ดงานหนักชนิดที่แบบว่าแบกปูนขนไม้ เฮ็ดงานหนักแบบใช้แรงหนักแต่ว่าระยะเวลาในการที่เราเฮ็ดงานน่ะ ระยะเวลาในการที่เราเฮ็ดงานน่ะ มันยาวนาน ร่างกายมันบ่ได้พักผ่อน แล้วช่วงนั้นน่ะเป็นอีหยังที่แบบว่า หายใจแบบหายใจเหนื่อย หายใจเร็ว หายใจบ่บ่เต็มปอดพี่น้อง หายใจบ่เต็มปอด เพราะว่าอีนางเสร็จงานทำความสะอาดโรงเรียน เข้าตั้งแต่ตีห้าถึงสิบโมง ตีห้าถึงสิบโมง และอีนางก็ย่างใช้เวลาย่างอะครึ่งชั่วโมงแล้วก็ย่างเร็ว เพื่อที่จะให้ไปทันที่ทำงานอีกที่หนึ่ง ย่างไปพอไปถึงที่ทำงานน่ะเมื่อยหอบแหกๆพี่น้อง แล้วก็บ่ได้พักได้ก็เฮ็ดงานต่อเลยจั่งซี้นะ อืม บัดทีนี้มันเมื่อยแบบมันเมื่อยแบบ มันล้า มันล้าแบบหายใจบ่เต็มปอดจั่งซี้นะพี่น้อง หายใจเร็วจั่งซี้นะ เออเฮ็ดแบบ ประมาณนี้แหละพี่น้อง อยู่บ่แบบนั้นน่ะ หลายหลายรอบอยู่ หลายรอบอยู่เนาะค่ะเนาะ <coughs> มันก็ภูมิต้านทานก็เลยบ่มี ช่วงนั้น ดีที่ว่าฉีดวัคซีน ปีที่แล้วฉีดวัคซีนก่อนเข้าหนาว ถ้าบ่งั้นนะบ่สำบายนะ เป็นหนักเลยพี่น้องเป็นหนักเลย แต่ว่า อ่า พอฉีดวัคซีนแล้วถามว่า อ่า บ่บ่สำบายบ่ก็บ่สำบายอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ได้หนักอิหยังมากมาย เพราะว่าเรามีฉีดวัคซีนแก้ไข้หวัดใหญ่นั่นนะ มันก็ยังมีวัคซีนช่วยอยู่นั่นนะ ถ้าบ่งั้นนี่เดี้ยงเลยพี่น้องค่ะ <laughs> บ่อีนางเฮ็ดงานเถอะ โซโลโซตายอีหลีเดะเฮ็ดงานน่ะ อืม บางครั้งก็บ่เข้าใจเจ้าของคือกันว่าสิแล่นเฮ็ดหยังสิแล่นเฮ็ดงานนี่เฮ็ดหยังมากมายนักหนา แต่ว่า พอเราเฮ็ดงาน พอเราได้เงินมาเนี่ย พอเราเห็นเงินที่มันได้ค่าตอบแทนที่เราเฮ็ดไปน่ะมันชื่นใจเดะพี่น้อง มันเฮ็ดให้อีนางนี่มีเงินใช้จ่ายอยากได้นั่นก็ได้ อยากกินนี่ก็กินจั่งซี้นะ สามารถที่จะวางแผนอนาคตของเจ้าของได้ อืม ถ้าเกิดว่าอีนางบ่เฮ็ดบ่โซโลโซตายขนาดนั้นบ่ขยันหาเงิน พ่อใหญ่เพิ่นก็บ่เห็นถึงความขยันบ่เห็นถึงความสามารถแล้วก็บ่ให้โอกาสอีนางขนาดนี้ดอกพี่น้อง นึกออกบ่ <coughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่อีนางได้เนี่ย สิ่งที่อีนางได้ทุกมื้อนี้บ่ว่าจะเป็นบ้านรถบ่ว่าจะเป็นบ้านรถอ่าการวางแผนทุกอย่างที่พ่อใหญ่เพิ่นวางแผนไว้ให้มันก็ขึ้น มันก็มาจากความตั้งใจของอีนางนำ พออีนางเฮ็ดให้เราเห็นว่า อีนางขยัน อีนางมีความรับผิดชอบ อีนางสามารถที่จะ อ่าช่วยเหลือเจ้าของได้โดยที่บ่ต้องรบกวนของรบกวนเงินพ่อใหญ่เลย แล้วก็สามารถที่จะช่วยพ่อใหญ่ออกนำแล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็เห็นว่า เออ ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเราเราซื้อบ้านนำกันเนี่ย เราพ่อใหญ่พ่อพ่อใหญ่เพิ่นก็มั่นใจว่าพ่อใหญ่เพิ่นจะบ่ได้จ่ายคนเดียวแน่นอน จั่งซี้นะพี่น้องพ่อใหญ่เพิ่นมั่นใจว่าเพิ่นจะบ่ได้จ่ายคนเดียวแน่นอน เพราะว่าอีนางซอยก็ซอยแบบว่าซอยกันจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยตัดสินใจซื้อบ้าน ซื้อบ้านนำกันจั่งซี้นะพี่น้องแล้วรถคือกันพ่อใหญ่ที่พ่อใหญ่เพิ่นตัดสินใจอ่าเอารถให้อีนาง โดยการที่โอนเป็นชื่อของอีนางเลย ทุกมื้อนี้ก็คือเรามั่นใจว่าจั่งไงยังไงเราก็เอ่อยังไงอีนางก็จ่ายคืนเราคือเก่า เราเชื่อใจพี่น้องคะโนบ่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองว่าเราเนี่ยจะเลือกปฏิบัติแบบใด จะเลือกวางตัวแบบใดเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่ามาแล้วก็อยากได้แต่ของเขาอยากได้อยากได้ของเขาอยู่พี่น้องคะแต่ว่าเบิ่งแล้วเนี่ยเราเบิ่งแล้วนี่มันบ่ได้มันมันบ่ง่าย มันบ่ง่ายเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ให้เราดิ้นรนหาเอาเองซะก่อน <laughs> ก็อยากได้อยู่ของเขานั่นน่ะ แต่ว่ามันบ่ได้ พี่น้องส้มแซ่บๆตั่วอืมหวานๆอมเปรี้ยว กินยาเสร็จ เอ้ย กินข้าวเสร็จกินยา เป็นยาพารา ยาพาราแบบเนี้ยมัน มัน มัน มันลด มันลด มันแก้ไข้หวัดได้อยู่ ก็เหมือนกับยาพาราหรือยาทิฟฟี่บ้านเรานั่นล่ะพี่น้องที่ว่ากินมีทั้งอ่าแก้เจ็บ แก้เจ็บปวด แก้ไข้ แก้หวัดจั่งซี้นะ ยาพารายาทิฟฟี่บ้านเราน่ะ อยู่นี่ อยู่นี่ก็มีแบบนี้ค่ะ สมมุติว่าเอ่อผู้ใดที่เป็นไข้ เป็นนิดนิดหน่อยหน่อยแต่บ่อยากไปหาหมอจั่งซี้นะพี่น้องมันเสียเวลาไปหาหมอน่ะจึงก่อนก่อนที่เราจะไปหาคุณหมอได้นี่เราต้องโทร โทรไปสมมุติว่ามื้อนี้นี่โอ้ยเจ็บไข้ได้ป่วยสิเป็นสิตายโทรไปอีกสองมื้อจั่งอีกสองมื้อจั่งสิไปหาหมอได้เพราะว่าเอ่อคิวยาวจั่งซี้น่ะพี่น้องเราก็หายแล้วจั่งซี้น่ะพี่น้องนึกออกบ่จนกว่าจนกว่าจะถึงคิวเราจนกว่าจะถึงชั่วโมงชั่วโมงนัดเราเราก็หายไข้แล้วเราสิไปเฮ็ดหยังประมาณนี้นะพี่น้องคะถ้าเกิดว่าถามว่าอ่าแล้วแล้วถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยตอนนี้เราจำเป็นที่ต้องไปหาหมอตอนนี้ไปเลยได้บ่ถ้าเกิดว่าเราเป็นหนักจริงๆอะเราสามารถแทรกคิวไปได้รึบ่ก็รึบ่ก็ยอมยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะไปแผนกฉุกเฉินเลย เออแผนกฉุกเฉินเลยหรือเขาเรียกว่าอ่า legevakt พี่น้องแผนกฉุกเฉินนั่นแหละอยู่เมืองนอกนี่มันก็มีอ่าโรงพยาบาลสองระบบคือกัน พี่น้องคือเมืองไทยนั่นแหละ ก็คือระบบของรัฐบาลแล้วก็ระบบของอ่าเอกชน ถ้าเรามีเงิน ถ้าเรามีเงินอยากรักษาได้ทันทีก็คือไปเอกชน ก็คือต้องจ่ายเองเต็มๆแต่ถ้าเกิดว่า เฮาบ่มีเงินหรือบ่อยากจ่ายเงิน หรือบ่ได้เป็นอิหยังมากมายก็ไปของรัฐบาล ของรัฐบาลก็คือเฮาต้องโทรไปจองคิวจองเวลาบอกหมอว่าเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ จองคิวจองเวลาเฮาก็ไป แต่สมมุติว่าอีนางนี่บ่เก่งภาษาและอีนางอยากได้ล่าม อีนางก็สามารถที่จะบอกคุณหมอได้ว่าฉันต้องการล่ามนำคุณหมอเขาก็จะจัดเตรียมล่ามให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า อ่า ล่ามเฮาจะได้ล่ามตอนไหน ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอีกสามมื้อเฮาถึงจะได้ล่ามเฮาก็ต้องรอไปอีกสามมื้อจนกว่าจะไปหาหมอ เราจะรอเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องสองมื้อสามมื้อในเมื่อเฮาหายแล้วจั่งซี้นะนึกออกบ่ <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะผู้ใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยนิดๆหน่อยๆน่ะบ่มียาไทยหาซื้อยาไทยบ่ได้ก็ไปซื้อยาพาราแบบนี้เด้อ นี่แบบนี้ มันจะมันมามามันจะเขียนว่า Feber เนี่ย Feber ก็คือลดไข้ค่ะนี่ Feber เห็นบ่ก็คือลดไข้ก็กินกินได้ซอยได้เนาะค่ะเนาะประทังชีวิตไป <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็กินยา มื้อเช้านี่กินไปแล้ว กินขนมปังเนี่ยไปครึ่งหนึ่งตอนก่อนก่อนออกมาตอนตีห้าน่ะนะ เพื่อที่จะกินยา อันนี้ก็จะกินอีก อีนางบ่ค่อยมักไปหาหมอค่ะ เพราะว่าไปหาหมอแต่ละที่นี่หมอพอพอพอไปฮอดตอนตอนที่เราเป็นน่ะเราโทรไปหาหมอเรายังบ่ทันได้ไปหาหมอณตอนตอนนั้นเลยเรายังไปบ่ได้เพราะว่ามันยังบ่ถึงเวลานัดคิวพอถึงเวลานัดคิวมันก็หายแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง มันหายแล้วพอเอ่อในไหนๆก็นัดหมอแล้วก็ไป ไปไปบอกอาการหมอหมอถามไปบอกอาการหมอบอกรู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่หมอเขาก็ให้คำแนะนำว่าว่าออกกำลังกาย ออกกำลังกายไปเดินออกกำลังกายก็คือเดินไปเที่ยวเดินขึ้นขึ้นขึ้นเขา ไปตามธรรมชาติไปเดินออกกำลังกาย กินอาหารให้มีประโยชน์ กินผักกินผลไม้ พักผ่อนเยอะๆจบบ่มียา นี่ <laughs> อีหลี อีหลีมาแค่นี้อีหลีก็เลยบ่อยากไป พี่น้องคะก็เลยขี้คร้านไปหาหมอ อีนางรอกลับไทย รอกลับไทยปีหน้า กลับไทยปีหน้านี่นางคิดเอาไว้เลยว่าจะเตรียมเงินประมาณสองหมื่นบาท เตรียมเอาไว้ต่างหากได้ประมาณสองหมื่นบาทเพื่อที่จะไปตรวจเช็คสภาพร่างกาย ไปตรวจทุกอย่างพี่น้อง เข้าคอร์สตรวจทุกอย่างคิดเอาไว้แล้ว ตรวจข้างนอกภายนอก ตรวจภายนอก ทุกส่วนของร่างกาย ตรวจเลือด ตรวจเยี่ยว ตรวจความดัน ตรวจ ตรวจให้หมด ตรวจลำไส้ ตรวจกระเพาะ ตรวจหัวใจ ตรวจ ตรวจให้หมด ภายใน ตรวจให้หมด นี่นายสิเตรียมเงินไปสองหมื่นเพราะว่า ไปเมืองไปหาหมอน่ะ หาหมอเมืองไทยเฮาดีกว่า หมอเมืองไทยเฮาเก่งกว่าพี่น้อง นี่แหละอยู่นี่บ่ค่อยมีหมอ <coughs> หมอเมืองไทยเฮาเก่งกว่าจ้ะ ไปหาหมอเมืองไทยดีกว่า เก็บเงินไป <coughs> กลับบ้านที่ก็ไปหาหมอที่ไปตรวจเช็คสภาพอะนะ อืม ค่ะคลิปนี้ไปไปแล้วค่ะ เดี๋ยวนั่งเตรียมรถเตรียมอุปกรณ์ยังไปกัน รอหมู่อีกคนหนึ่งมาเก้าโมง เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจำพอกับคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ